สวัสดีครับ ต้อนรับนะครับเข้าสู่งาน TMF พลังขับเคลื่อนนะครับสื่อสังคมสร้างสรรค์ Media Community ครั้งที่ 7 ครับ วันนี้ครับเรามีโครงการนะครับ2โครงการที่มาจัดกิจกรรมในวันนี้ น้องๆทุกคนจะได้เล่นกันนะครับ เรามีโครงการ Land Lab ครับเป็นสวนสนุกเรียนรู้ธรรมชาติกับวิทยาศาสตร์ใกล้ตัวในรูปแบบเสมือนจริงครับ โครงการที่ 2 ครับเรามีโครงการพัฒนาบอร์ดเกม เพื่อเพิ่มทักษะการรู้เท่าทันสื่อเรามีบอร์ดเกมนะครับ The Rumor Villages นะครับเป็นบอร์ดเกมเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องข่าวลวงกับหมู่บ้านข่าวลือนะครับ
ท่านผู้ปกครองและสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับทางกองทุนเนี่ยเห็นว่าโครงการนี้มีประโยชน์ในช่วงโควิดที่ผ่านมา Land Lab แห่งนี้เนี่ยหรือที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์กลางทุ่งที่เป็นคอนเซปต์หลักเนี่ยนะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบ ทางคุณเก๋เนี่ยก็เลยมีแนวคิดว่าการเรียนรู้เนี่ยมันจะหยุดไม่ได้นะครับมันจะต้องต่อเนื่องก็เลยขอทุนเพื่อที่จะทำเป็นเว็บไซต์แอนิเมชันให้น้องๆเนี่ยสามารถเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ได้นอกจากการเรียนรู้จากของจริงกลางทุ่งแล้วเนี่ย ยังมีในเรื่องของบอร์ดเกม อันนี้ก็เป็น step ที่เราจะไปเรียนรู้ว่าเอ๊ะการเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์พวก fake news ที่เราได้ยินเนี่ยตามสื่อต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเราจะป้องกันยังไงจะแก้ไขมันได้อย่างไรเราเรียนรู้ผ่านเกมตรงนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดงานแล้วก็ส่งมอบเวทีนี้ต่อให้ทางครูเก๋ที่จะนำน้องๆไปยัง4ฐานหลักนะครับขอบคุณครับขอให้สนุกกับกิจกรรมในวันนี้ครับสวัสดีครับ
หันมานี่ลูกหันมานี่หันมานี่หน่อย หันมาหนึ่งสองสาม
และ Lab นะคะก็พร้อมที่จะเป็นเครือข่ายสำคัญในการขับเคลื่อนนะคะ เพื่อสร้างสื่อที่ดีให้กับเด็กๆ ครอบครัว แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการทำสื่อที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่เปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาบอร์ดเกมได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเนื้อหาในรูปแบบที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้กับสังคมไทยค่ะ เป็นการเปิดกว้างให้เห็นว่าพวกเราทุกคนที่สามารถนำเสนอเนื้อหาผ่านสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้น ต่างก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาสื่อให้เป็นสื่อที่ปลอดภัยสำหรับผู้รับสื่อได้
วันนี้เทอริสรู้สึกสนุกมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรม TMF Workshop ครั้งที่ 7 เทอริสนะชอบกิจกรรมของแลนแลบมาก ๆ เลยค่ะ แถมยังมีบอร์ดเกมสุดสนุกให้เทอริสได้เล่นด้วยค่ะ
ขอขอบพระคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ ที่ให้โอกาสเด็กๆ ได้มาทำกิจกรรมที่เพื่อการเรียนรู้แบบนี้ น่าจะทำมีประโยชน์กับการเรียนรู้ของเด็กๆได้มากเลยค่ะ อยากให้มีกิจกรรมนี้เยอะๆมากขึ้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
หนูชอบกิจกรรมไข่ตกตึกค่ะ เพราะว่าได้ทำงานเป็นทีม
ได้รู้จัก เพื่อนใหม่ค่ะ แล้วก็เราต้องประดิษฐ์ภายในเวลาที่กำหนดค่ะ
ก็ได้ลุ้นว่าไข่จะแตกหรือไม่แตกค่ะ
กิจกรรมวันนั้นก็มีหลากหลายนะครับ ให้เด็กได้รู้จัก การจัดการทุกอย่างเจ้าหน้าที่ต่างๆ ก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดี ที่อยากให้จัดขึ้นอีกนะครับ ในรูปแบบต่างๆ ขอขอบคุณกองทุนสื่อที่สนับสนุน ให้มีงานครั้งนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับขอบคุณครับ